สวัสดีเช้าวันที่สองของการกักตัวกับรัฐบาลนะครับผม ตอนนี้ก็เราก็มีกาแฟของเราละ เป็นกาแฟที่ทางโรงแรมเขาจัดให้ แล้วเดี๋ยวก็ <coughs> คิดว่าตอนนี้กับข้าวที่เขาจัดหาให้น่าจะมาส่งแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ไปเอา แล้วก็วันนี้เราจะมารีวิวกับข้าวของ อ่า สถานที่กักตัวโควิด โอเค กลับไปกินกาแฟแล้วต่อ ตอนนี้เวลาเจ็ดนาฬิกากับข้าวเช้าน่าจะมาส่งแล้วล่ะ เดี๋ยวจะพาไปเอากับข้าวเช้า นี่คือเหมือนกับ achievement ของแต่ละวันที่เราจะได้ออกจากห้องในแต่ละครั้งของวัน ก็คือออกไปเอากับข้าว นี่ก็จะมีกับข้าวมาวางให้ตรงนี้ ในแต่ละวัน โอ้เมื่อกี้ประตูแทงหลัง เจ็บอ่ะ โอเค โอเค เราประตูเรียบร้อย เช้านี้เช้าของวันที่สอง อาหารที่เราได้รับมาคือสลัดนะครับผม แล้วก็เป็นพวก อ่า ฮอทดอก สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็จะมารีวิวกันว่าอาหารในแต่ละวันจะเป็นยังไง และนี่คือมื้อเช้าของวันครับผม โอเค เริ่มรีวิวกันนะครับผม อย่างแรกคือเป็นสลัดเนาะ สลัด นี่เห็นไหม นี่เป็นสลัดผัก อ่า ลองกินดูถามว่าอร่อยไหม มันกินได้ ฮอทดอก ฮอทดอกเป็นฮอทดอก อืม อืม ฮอทดอกอร่อย อืม ฮอทดอกอร่อยจริงๆ อืม อืม ฮอทดอกอร่อยอ่ะ ผมสั่งเป็นแฮมเบอร์ก อืม ไข่เจียว อืม ไข่เจียวธรรมดาสุดๆ ขนมปัง อืม ขนมปังอย่างแข็งอะ ถือว่าเป็นมื้อเช้าที่ดี แต่ว่าถึงมันไม่ได้รสชาติดีเยี่ยม แต่ว่าก็เป็นมื้อเช้าที่สามารถกินได้ Very good ขอบคุณครับ จบการรีวิวในมื้อเช้า และนี่เป็นมื้อเที่ยงของวันนี้ครับผม เดี๋ยวให้ดูก่อน นี่ ผมก็ยังไม่รู้เลยว่ามันได้อะไรมา เมื่อกี้ก็หยิบมาจากหน้าห้องเนาะที่เขามาส่งให้ นี่ เริ่มกินอย่างแรกนะผม หน้าตามันจะเป็นเหมือนไม่ปลาก็เป็นไก่ เดี๋ยวเรามาชิมกัน อืม อืม นี่เป็นปลา ปลาราดซอส ซอสไก่ อืม อืม กินกับข้าวคู่กันอร่อยมากเลย อืม ผักผัดน้ำมันหอย อืม ก็ยังคงความเป็น character ของผัด น้ำมันหอยได้ไปอย่างดี อืม ทับทิมกรอบ อืม ธรรมดา แต่กินได้ ของมาแล้ว อ่ะ ส่งมาให้หนักมาก โอ้โห แป๊บแป๊บโชว์ ยายาโอ้โห มาแล้ว เสบียง สิบสี่วันของเรา ว้าว ดีจัง มีขนมกินเพียบแล้ว
ขอบคุณครับพี่หวาน
โคตรแย่ คือหลับแล้วก็ตื่นมาตอนประมาณหกโมงครึ่งเว้ย แล้วคือ ลืมไม่ได้เอาขยะไปทิ้งไว้หน้าห้องด้วย ตอนนี้แบบขยะแบบเต็มเลยเนี่ย ดูสิ เห็นไหมเนี่ย นี่คือกับข้าวของวันนี้จะเป็นไก่ ไก่ ไก่ทอดกับไข่ลูกเขย แล้วก็มีมะม่วง อ่า ก็เป็นกับข้าวอีกหนึ่งมื้อครับ นี่ไข่ลูกเขยกับข้าว อืม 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 หวานกำลังดี อืม รสชาติอร่อย อืม กรอบ เติมข้าวนิดหน่อย อร่อยมาก อืม ปีกกลางทอด อืม อร่อย ก็คงต้องขอจบ Quarantine Diary ของวันนี้กันแค่นี้นะครับผม ถ้า ถ้ามีอะไรแบบเป็น special อะไร แปลกๆอะไรขึ้นมา ก็อาจจะหยิบมาถ่าย วันนี้ก็คงจบแค่นี้ บ๊ายบายครับ เจอกันในวันพรุ่งนี้ บ๊ายบาย แย่แล้วทุกคน ตอนนี้คือมีปัญหาอย่างหนึ่งเว้ย สายชาร์จ iPhone พัง จริงๆมันก็พังมานานแล้วแหละ แต่ว่ารอบนี้มันพังแบบพังจริงๆเลยเว้ย ดูนี่แบบสายข้างในแบบหักครึ่งเลยเว้ย หักหายไปเลยอะ หักกันไปเลยอะ ดูดิ แย่แล้ว